ประโยชน์ที่ได้รับจากการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ต่อสิ่งแวดล้อม ลดความต้องการการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรและพลังงาน ลดการก่อของเสียและมลภาวะต่างๆ ลดปริมาณกากของเสียที่นำไปฝังกลบ ประหยัดอนุรักษ์พลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการใช้สารเคมีที่มีความเป็นพิษลงตามลำดับ ต่อชุมชนและสังคมรอบข้าง ขยายโอกาสทางธุรกิจให้ท้องถิ่น โอกาสมีงานทำที่มากขึ้นและดีขึ้น สร้างโอกาสการทำงานจากธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้น โอกาสทางอาชีพและการศึกษา ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่มีต่อชุมชน ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ได้โรงงาน บริษัทที่มีความรับผิดชอบสูงและมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมเข้ามาอยู่ในพื้นที่ มีความมั่นใจว่าโรงงานที่เข้ามานี้จะทำให้ดินน้ำอากาศสะอาดขึ้นและลดปริมาณของเสียไปพร้อมๆกัน ต่อโรงงาน บริษัท ธุรกิจ และเศรษฐกิจ นโยบายการนำกลับมาใช้ใหม่ ช่วยลดรายจ่ายในการทำธุรกิจและเพิ่มผลกำไร โดยการลดต้นทุนการผลิต และการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้วัตถุดิบและพลังงาน ปรับปรุงประสิทธิภาพของการควบคุมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พนักงานมีสุขอนามัยที่ดีขึ้น มีความสุขในการทำงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพและผลผลิตในการทำงาน ลดความไม่น่าเชื่อถือทางสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติตามกฎหมายได้ดีขึ้น มีส่วนร่วมกับบริษัทและองค์กรอื่นๆ ในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืน